ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะออกไปสัมผัสธรรมชาติอันสวยงาม เราพร้อมหรือยังครับที่จะออกไป อุปกรณ์สำคัญมากครับผม ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับแคมเปอร์มือใหม่ จะได้ออกไปเที่ยวกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เต็นท์ครับผม เต็นท์ที่ดีคืออะไรครับ เต็นท์ที่ดีคือเต็นท์อย่างแรกต้องกันฝน กันฝนสนิท แล้วก็ระบายอากาศได้ดีครับผม อันนี้สำคัญมากครับผม ตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วกันฝนระบายอากาศได้ดีมันชื่อรุ่นอะไรครับ
ใช่ คือ Coleman Touring Dome แอล เอ็กซ์ ค่ะ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาให้มีประตูสองด้านนะคะ แล้วก็มีจุดระบายอากาศด้านบน
โอ้โห มีมุ้ง ซ้ายเออหน้าหลังเข้าออกได้สองทางเลย
ใช่ค่ะ
นอนได้สักกี่คนนะนี่ครับ
สักสามคนค่ะ
สามคนนะครับ เป็นครอบครัวเล็กๆได้สบายๆเลยนะครับผม
ด้านหน้าก็จะมี เอ่อ ระเบียงเล็กๆสามารถ
อ่าสามารถมีระเบียงเล็กๆนั่งเล่นหน้าบ้านได้ น่าใช้มากครับ Touring Dome แอล เอ็กซ์ ต่อมาครับ ตัวนี้ก็คือเต็นท์ครอบครัวที่น่าใช้ที่สุดตัวหนึ่งเลยครับผม Coleman Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ เป็นเต็นท์ขนาด ผมว่านอนได้สี่คนถึงห้าคนสบายๆเลยนะครับผม
สองเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบ
อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ กันฝนระบายอากาศได้ดี มีมุ้งทั้งหน้าหลังเข้าได้สองสองทางเปิดได้หมดเลยนะครับผม อ่านอนสบายวัสดุดีเยี่ยม เต็นท์ครอบครัวที่คุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งครับ Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ครับ ของคุณคืออะไรครับ
อ๋อ ตัวนี้เป็นเต็นท์ของ Black Deer ค่ะชื่อรุ่น
อืม
Archeos ค่ะ
แล้วกันฝนแล้วก็ระบายอากาศได้ดีไหมครับ
กันฝนดีมากค่ะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีสุดยอดเลยค่ะอ่ามี
อ่า ได้ข่าวว่ากางง่ายมากใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่กางง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเต็นท์นะคะ มีมุ้งหน้าหลังเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะนอนได้สามคน
อ๋อ แล้วมีที่ช่องระบายอากาศด้านบนเช่นกัน
ใช่ค่ะ
กางง่ายน้ำหนักเบา
กาง น้ำหนักเบาค่ะเสาเป็นอลู
นะครับผม สามตัวที่เราแนะนำมาในปุ๊บ เราสามารถไปดูรายละเอียดเจาะลึกได้แต่ละวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Touring Dome แอล เอ็กซ์ Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ Archeos สาม
ใช่
ดีทั้งสามตัวเลยครับ สิ่งที่จำเป็นต่อมาคือเรื่องเครื่องนอนครับผม เครื่องนอนมีอะไรบ้าง ก็จะมีแผ่นรองนอนกับถุงนอน ทำไมเราต้องมีทั้งสองอย่างครับผม เพราะว่าถ้าเรายังมีถุงนอนอย่างเดียวเนี่ยนะครับผม ถุงนอนเนี่ยมันจะอ่ามันจะทำงานกันความหนาวได้เฉพาะตอนที่มันฟูเต็มที่ เพราะฉะนั้นเวลาตรงพื้นหลังเรานะครับ เมื่อโดนหลังทับไปปุ๊บเนี่ย ถุงนอนก็จะแฟบลง มันก็จะไม่กันความอะไรกันความเย็นขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราเราต้องมีแผ่นรองนอนที่กันความเย็นจากพื้นขึ้นมา นี่คือสาเหตุครับ แผ่นรองนอน แผ่นรองนอนเราก็มีเลือกนี่รุ่นชื่อว่า Tail Scout จะเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยครับ เป็นเขาเรียกว่าแผ่นรองนอนแบบฟูเองคำว่าฟูเองคือ Self Inflate เราเปิดวาล์วปุ๊บเนี่ย ตัวโฟมข้างในเนี่ยมันก็จะคืนรูปกลับไป คืนรูปกลับไปก็ทำให้แผ่นรองนอนเนี่ยฟูขึ้น เราสามารถมาลองนอนได้สบายๆ ตัวนี้ชื่อรุ่น Tail Scout พอเก็บแล้วก็อยู่ในถุงขนาดนี้ครับผม อ่าที่จริงแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนแนะนำก็คือรุ่น Black Deer ชื่อว่า Self Inflate Yellow ก็คือจะมีขนาดสำหรับพอดีหนึ่งคนตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวสีเขียวสำหรับตัวใหญ่หน่อยก็จะนอนสบาย เป็นไงนอนสบายไหมมิ้น
สบายค่ะ
ก็จะเป็น Self Inflate เหมือนกันนะคือ Black Deer Self Inflate Yellow กับ Green นะฮะทีนี้ถุงนอนถุงนอนที่มิ้นอยู่ใช้ชื่อรุ่นอะไรครับ
Cushion Bag ค่ะ
Cushion Bag นะครับ เป็นถุงนอนสำหรับ camper ดีๆที่ดีมาก เพราะว่ามันอุ่นนุ่มสบาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือถุงนอนของ Coleman เป็นตัวเริ่มต้นเลยครับ ชื่อว่าชื่ออะไรชื่อว่าอะไรครับ C อะไรครับ ซี สิบห้า ก็คือหมายความว่าคือจะสะดวกสบายที่ประมาณ สิบห้า องศานะครับ ก็อยู่ในถุงนี้มัดอย่างดี ก็จะเป็นถุงนอนอ่าแล้วก็ตัวมีซิป
รูดออกมาเป็นผ้าห่มได้
นะครับรูดออกมาเป็นผ้าห่มได้ แล้วก็ถ้าจะลงลึกเรื่องแผ่นรองนอนกับถุงนอนนะครับ เข้าไปดูวิดีโอของ ThailandOutdoor ซึ่งมีเรื่องนี้รายละเอียดอย่างเต็มที่เลยครับ สิ่งที่จำเป็นต่อมาคือเฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ไว้ทำให้เราสะดวกสะดวกสบายมากที่อยู่ในแคมป์ง่ายๆนะครับ เสื่อครับ มีเสื่อก่อนก็ได้ครับ มีเสื่อนี่คือเสื่อของ Coleman
โอแมน
อ่านั่งสบายนุ่มนะครับผมอันนี้ของยี่ห้อ Black Deer
ใช่ค่ะ
ชื่อรุ่นอะไรครับ
Black Deer Mat ค่ะ
Black Deer Mat นะครับผม
มีหลายไซส์ใช่ไหมคะ
ใช่
มีหลายขนาด
มีหลายขนมีสองขนาดใช่
มีหลายลายด้วยอ่าแต่ละยี่ห้อมีหลายลายลองเข้าไปดูครับ สิ่งที่น่าใช้อีกอย่างก็คือโต๊ะครับพอเรามีที่นั่งแล้วก็มีโต๊ะโต๊ะเอานั่นโต๊ะของ Black Deer เนี่ยทำไมมันเล็กน่ารักมากทำไงไหมครับ
เล็กน่ารักแล้วก็ใช้งานง่ายมากค่ะ
โอ้โห
นี่เดี๋ยวอยากอวด
กางง่าย
กางง่าย
ครับผมอ่าเห็นไหม
นี่
นี่เราก็มีที่นั่งเล่นมีโต๊ะแล้วนะครับผมขนาดถ้าครอบครัวใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นโต๊ะที่ตัวใหญ่ขึ้น อันนี้จะเป็นโต๊ะของ Coleman นะพอพอพับกลางยกขาได้อ่าปั๊บน้ำหนักเบาอ่านี่ชื่อโต๊ะอะไรครับ
Folding Living Table ค่ะ
อ่านอกจากเราจะมีโต๊ะขนาด เก้าสิบ อันนี้คือ เก้าสิบ เซนมี เก้าสิบ เซนมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนแล้วเราก็สามารถปรับขาให้มันสูงขึ้นก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีอรรถประโยชน์มากมายสำหรับทำการที่มีโต๊ะเรามีที่นั่งมีโต๊ะแต่ถ้าเรารู้สึกว่า เออเราไม่ชอบนั่งเสื่ออย่างเลยมันเมื่อยผมแก่แล้วทำไงดีครับ
บ้านเราหลังเล็ก
เก้าอี้ค่ะ
เราต้องมีเก้าอี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเก้าอี้ครับ เก้าอี้เริ่มต้นง่ายๆเลยครับ Coleman Red Chair ครับนี่ฮะน้ำหนักเบา มาถึงปั๊บนั่งเลย ได้ ของใหม่มีอะไรครับ
มี Healing Chair ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ Healing Chair อ่า
Healing Chair พับเก็บได้เหมือนกันมีถุงสำหรับใส่ให้ มีสองสี
นั่งสบาย
น่าสบาย
ตัวนี้ทนทานมากครับผม แล้วส่วนของแบ็คเดียมยี่ห้ออะไรครับไอ้รุ่นอะไรครับ
แบ็คเดียก็จะเป็นโอทาคุแชร์ค่ะ
อืม
นี่พับเก็บเล็กได้เหมือนกัน
โอ้โห นี่โครงสร้างอลูมิเนียม
ใช่ น้ำหนักเบาค่ะแล้วก็
เบาโอ้โหสีสันสวยงาม
นี่ มีหลายสีให้เลือกนะคะ
พับเก็บเล็ก อ่า
อ่า ครับ ลองดู
ของน้องมิ้นก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันค่ะ
อ่าเห็นไหมเราก็จะมี
รุ่นเดียวกัน
เฟอร์นิเจอร์ เป็นทางเลือกให้เราไปพักผ่อนอย่างสะดวกสบาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต่อจากนี้เราสมควรจะมีอะไรครับ เรามีที่เรามีที่พักอาศัย เรามีที่นั่ง อันนี้เราก็ต้องมีอาหารทาน <laughs> ง่ายๆก็เราต้องต้องมี ชุดเครื่องครัวต่างๆว่าผมก็จะมาแนะนำชุดเครื่องครัวเริ่มต้นนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีเตาก่อน นะครับผม เราจะใช้ เรียกว่าไงคือเตาแก๊ส เพราะว่าเตาแก๊สจะเป็น น่าจะเป็นเตาที่มีขนาดเล็กพกพาได้สะดวกนะครับผม
ใช้ง่าย
ใช้ง่ายนะครับ ก็คือ เราจะเรียกว่า เตาพวกนี้อาจจะพับอยู่ในกล่องเล็กๆ เราสามารถ พกพาไปได้ นี่คือรุ่น เอฟ เอ็ม เอส หนึ่งสองหนึ่ง เอฟ เอ็ม เอส หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ เป็นเตาที่ใช้กับแก๊ส ไม่ว่าจะเป็นแก๊สกระป๋องยาวหรือว่าแก๊สซาลาเปา นะครับ ส่วนแก๊สกับซาลาเปาเนี่ยเราสามารถ หมุนเกลียวเข้าไปได้เลย แต่ถ้าจะเป็นแก๊สกระป๋องยาวเนี่ยเราต้องมีอะแดปเตอร์ แล้วก็ แล้วแต่สะดวกครับ เราก็ใส่ แก๊สเข้าไปหมุนวาล์วครับผมเราก็จุดไฟรอนะครับ แล้วก็เปิดแก๊ส เห็นไหมครับ นี่สามารถแบบว่า เจียวไข่ทอดไข่ต้มอะไรได้สารพัดเลย ฐานเตากว้าง เป็นเตาที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำต่ออีกตัวนึงที่น่าใช้ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เริ่มต้นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นชื่อรุ่น เอฟ เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว หนึ่งสองหนึ่ง ที่พี่บีอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าก็คือหัวเตาจะไม่เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ก็จะหัวเตากว้าง ทำอาหารได้ดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็พับเก็บเล็กในกล่อง นี่ เล็กแค่นี้เอง
เขามี
อันนี้มีแมกนีโต
แมกนีโตในตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้มีแมกนีโตในตัวด้วยค่ะ
อ่าแล้วงั้นน้องแนนลองจุดให้ดูหน่อยสิครับ
นี่ ได้ค่ะ เดี๋ยวจุดให้ดู
โอ้แค่นี้ก็สามารถทำกับข้าวได้สบายๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ไฟแรงมากค่ะ
อ้าวเรามีเตาเราต้องมีอะไรครับ
ต่อไปก็ชุดหม้อค่ะนี
อ่าโอเค
่
แล้วชุดหม้อนี่คือชุดหม้อมันน่าสนใจไงครับแนนครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นชุดหม้อของ Fire Maple นะคะ ชื่อ เอฟ เอ็ม ซี สองศูนย์เก้า นะคะน่าใช้
อืมมันมีอะไรบ้างครับ
มากๆ เดี๋ยวให้ดู มีหม้อให้สองใบค่ะ กระทะหนึ่งใบนะ แล้วก็ด้านในจะมีเป็น
โอ้โห
เซตถ้วยชามนะคะ นี่
นี่คือมีหม้อ
หม้อ
โหอยู่ในนี้หมดเลยครับ
ใช่ อยู่ในนี้เก็บเล็ก
มีหม้อสองไซส์
มีกาน้ำ
โหมีกาน้ำด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มีที่ทำความสะอาด แล้วก็มีจานให้
เรียกว่า ไม่ต้องเอาอะไรไปแล้ว
ใช่คือ
มีแค่ช้อนส้อมไว้ทานอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เซตนี้เหมาะมากสำหรับสี่คน
โอ้โหต้มน้ำได้ ผัดได้ หุงข้าวได้
ใช่ค่ะ
ทำแกงได้
ใช่ค่ะ แล้วก็เก็บเล็กมาก
น่าใช้มาก
น่าใช้มากค่ะ
อ่านี่ชื่อรุ่นอะไรครับ
เอฟ เอ็ม ซี สองศูนย์เก้าค่ะ
อ่าเป็นของ Fire Maple นะครับ
<laughs>
ต่อไปนะคะเป็น ชุดหม้อสำหรับนักเดินทางค่ะ จาก จี เอส ไอ นะคะ ชื่อว่า Medkit
อืม
มีถุงใส่มาให้ แล้วก็มีกระทะ มีแก้วน้ำที่จับหูหม้อ ถ้วยเล็ก แล้วก็อันนี้เป็นหม้อนะคะ ที่สำคัญก็คือเคลือบอย่างดี น้ำหนักเบา กระทัดรัด
อันนี้คืออะไรครับ
ที่จับหูหม้อค่ะ
อ๋อ แล้วเจ้ากระทะเนี่ยสามารถมาเป็นฝาหม้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
หุงข้าวได้ไม่ติดหม้อ
ก็
สบายมาก
ทอดไข่หุงข้าวได้ รอดแล้วครับ เมื่อเรามี เรามีชุดทำอาหารแล้วครับนี่เราจะเก็บอาหารยังไงครับ
ก็ต้องมี cooler
เราจะนำอาหารอ่า
มี cooler ค่ะ
แรกๆก็จะมี อาจจะคนติดน้ำแข็งคนไทยติดน้ำแข็งก็จะมีเป็นเป็นถังน้ำแข็งเล็กๆใส่น้ำแข็งไปมีเครื่องดื่ม จะได้มีความสดชื่นอยู่ในแคมป์ ง่ายๆครับอันนี้ อุ้ยเหลืองเจียว <laughs> เก็บอะไรมาเยอะเลยครับผมนี่ใช้จริงครับผมก็จะเป็น ชื่ออันนี้ก็คือเจ้า ไม่ชื่อไหม
ปาร์ตี้ค่ะ
Party Cooler อันนี้ง่ายๆครับเอาใส่ ใส่น้ำแข็งง่ายๆครับผมอันนี้เราเคยใส่ไก่มาแล้ว และตัวเจ้าตัวนั้นคืออะไรครับ
ตัวนี้ก็คือ
ฮะ ก็คือตัว
cooler
ยี่สิบแปดคอร์ส
ยี่สิบแปด ควอตค่ะ
อันนี้ผมว่าเหมาะมากสำหรับการมาเที่ยวขนาดนี้เลยนะครับใส่น้ำแข็งใส่เครื่องดื่มมาใส่อาหารได้ ก็เรียกว่า มีอาหาร สดๆทำให้กินเราสามารถรักษาอาหารไว้ได้
เก็บ
มีเครื่องดื่มเย็นๆกินได้
ความเย็นได้ประมาณสักสองวัน
สองวันครับผมสิ่งที่ สำคัญไม่แพ้อะไรก็คือแสงไฟครับแสงสว่าง เพราะฉะนั้นสำหรับแคมเปอร์มือใหม่ผมว่าน่าจะเหมาะที่สุดก็คือตะเกียง แอล อี ดี จากที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้จะเป็นของ Coleman ชื่อว่า Battery Guard อันนี้ให้ความสว่างหกร้อยลูเมนนะครับใช้ง่าย ง่ายๆเลยครับ สามารถ ให้ความสว่างในแคมป์ตอนกลางคืนได้ พอดีเลย แล้วก็เอาไปแขวนในเต็นท์ก็ได้ ไม่ ไม่หนักเกินไป แล้วของถ้าตัวเล็กลงมาอีกก็จะเป็น
อันนี้คือแบตเตอรี่การ์ด สองร้อย ลูเมนค่ะ มี สองโหมด ก็คือ
อ่า
low กับ high
โนกไฮ
แล้วก็มีสามสี มีสี olive สีเขียว แล้วก็มีตัวเล็กสีแดงแบบนี้
แล้วเจ้านี้ก็มีสีอื่นไหมครับ
ตัวนี้มีสีเขียวด้วยค่ะ
มีสีเขียวด้วย ก็คือเป็นนี่ของโคแมน เป็นตะเกียงเริ่มต้นแบตเตอรี่เริ่มต้นที่น่าใช้มากครับ ของของน้องแนนคืออะไรครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตะเกียง แอล อี ดี จาก Black Deer นะคะ ชื่อรุ่น The Moon แอล อี ดี นะคะ อ่า เป็นตะเกียงที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ แล้วก็เป็นแสง warm light นี่
อืม
เพื่อสร้างบรรยากาศในแคมป์ นี่ค่ะ
เราก็สามารถชาร์จไฟได้สบายได้กันอืม
ใช่ ชาร์จไฟได้ แล้วก็ตัวตะเกียงเองเขาก็จะเป็นรูปรูปทรงตะเกียงแบบคลาสสิก สวยงาม
โอ้โหสวยงามครับ
ค่ะ
อ้าวและตัวที่น้องมิ้นถือนี่มันคืออะไรครับ
ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Hanging E-Light Lantern ค่ะ เป็นตะเกียงตัวเล็กสำหรับห้อยในเต็นท์นะคะ แล้วก็มี สาม โหมด มีไฟสูงกลางต่ำนะคะ แล้วก็เป็น recharge ด้วย เล็กมากพกพาสะดวกค่ะ
เราก็ได้แนะนำอุปกรณ์สำหรับ ออกไปใช้ชีวิตในธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์แสงสว่างมีอะไรครับ
เฟอร์นิเจอร์ค่ะ
เครื่องครัวค่ะ
มีถุงนอนค่ะ แล้วก็ cooler ด้วย
โอ้โห ผมว่า แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการที่ ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติอย่างมีความสุข เราเลือก สิ่งที่เราที่เหมาะสมกับเรา กับจำนวนครอบครัวที่เรามีอยู่นะครับ เลือกให้ถูกต้องและใช้อย่างมีความสุขครับ